ผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นชินกับการได้รับพลังด้วยวิธีแปลกๆจากในอนิเมะกันแล้วใช่ไหมล่ะครับบ้างก็ได้พลังมาจากการกินผลไม้รสบูดบ้างก็กินนิ้วคนแก่บ้างก็ออกกำลังกายจนเทพบ้างก็โดนผียายแก่เนี่ยขโมย สวัสดีครับผมลีโอจากช่องเล่าวันนี้ผมจะพาพวกคุณมาทำความรู้จักกับตัวละครที่ณเวลาเนี้ยขึ้นฟีดของทุกคนตลอดเวลาต้องบอกเลยว่าไม่มีใครเทียบพี่แกได้แล้วล่ะนั่นก็คือคุณยายเซเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นโอคารุนเด็กหนุ่มโอตาคุผู้ถูกวิญญาณยายแก่เทอร์โบเนี่ยสาปแช่งและใช้ให้เป็นร่างสถิตกับประโยคพูดติดปากที่โคตรจะเท่ว่าหดหู่ว่ะ ก่อนจะไปต่อเนี่ยขอเตือนนิดนึงนะว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีการ spoil อยู่บ้างใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ขอให้สนุกกับเรื่องที่ผมกำลังจะเล่า Enjoy มาทำความรู้จักกับตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับในช่วงเริ่มเรื่องเนี่ยตัวละครตัวนี้มีชื่อจริงๆว่าคาทาคุระเคนหรือว่าชื่อที่เราจะเรียกต่อไปว่าโอคารุนเป็นเด็กเนื้อสิ่งลี้ลับแบบเต็มสูบมีลักษณะภายนอกในตอนแรกเนี่ยเป็นเด็กเจียมเจียมดูไม่ค่อยจะสู้คนใส่แว่นหนาๆพร้อมกับทรงผมแนวเด็กเรียบร้อยสุดๆซึ่งภายหลังเนี่ยพี่แกเปลี่ยนทรงผมเป็นแนวหล่อเท่แล้วนะมีลักษณะนิสัยปิดกั้นตัวตนชอบตีตัวออกห่างจากคนอื่นนั่นเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่มีเพื่อนนะครับแต่มันก็เพราะเขาโดนบูลลี่มาตลอดชีวิตด้วยนะพอจะเข้าใจในตัวละครได้บ้างซึ่งต้นเหตุพลังของเขาเนี่ยได้รับมาจากตอนที่ไปล่าท้าผีในอุโมงค์สุดเฮี้ยนและเจ้าตัวเนี่ยก็ดันไปเจอผียายแก่คนหนึ่งบอกกับเขาว่าส่งปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองใส่โคนเจ็ตอาร์มสตรองของเจ้ามาให้ข้าซะดีๆโอคารุนก็เลยตอบกลับไปว่าเล่นของใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยคุณยายอะไรไม่ใช่นั่นแหละครับเอาเป็นว่าพอเขาเจอผีเนี่ยเขาก็วิ่งหนีสุดชีวิตเพราะว่าไม่อยากจะสูญเสียของรักของหวงไปนะแต่น่าเสียดายที่ผียายแก่ตนนั้นเนี่ยมันคือยายแก่เทอร์โบทำให้เขาเนี่ยหนีไม่รอดและก็ถูกสาปจากการโดนวิ่งแซงและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้พลังของยายแก่มาครอบครองมาพูดถึงเรื่องความสามารถกันบ้างดีกว่าโอคารุนเนี่ยจะมีร่างไฮบริดซึ่งก็เป็นไอ้ร่างที่กำลังฮิตกันตอนนี้เนี่ยแหละมันคือร่างที่เขาควบคุมพลังของยายแก่เทอร์โบได้ส่วนหนึ่งโดยที่ตัวเขาเนี่ยยังคงมีสติดีอยู่และด้วยร่างเนี้ยมันทำให้เขามีพละกำลังและก็ความทนทานอื่นๆเนี่ยเหนือมนุษย์ขึ้นมาบ้างซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครที่ใช้พลังจากภูตผีเช่นกันซึ่งไอ้พลังความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic อยู่แล้วแต่ที่มันจะ unique เนี่ยก็คือความสามารถของยายแก่เทอร์โบโดยเฉพาะอย่างความเร็วที่เขาสามารถวิ่งเร็วได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต่างจากร่างต้นเลยแถมมันยังโกงตรงที่ว่าต่อให้จะเป็นทางโค้งหรือว่าทางลาดชันหรือว่าทางแบบไหนก็ตามเนี่ยพี่แกก็ไม่จำเป็นต้องลดความเร็วด้วยนะเรียกได้ว่าฉีกกฎฟิสิกส์เพราะว่าเป็นพลังของผีล้วนๆแต่ข้อเสียเนี่ยคือเขาสามารถใช้พลังความเร็วสูงสุดได้แค่ประมาณสองครั้งต่อวันเท่านั้นเพราะว่าร่างมนุษย์ของเขาเนี่ยทนความเร็วระดับนั้นไม่ไหวอย่างที่สองอย่างที่สองเนี่ยก็คือพลังที่ใกล้เคียงกับคำว่า teleport นะครับถ้าถามว่าได้พลังนี้มายังไงต้องบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปสักพักมันทำให้โอคารุนเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกวิชากับยายเซโกะแล้วก็ตัวละครปริศนาอีกหนึ่งตัวเขาเนี่ยได้เรียนรู้การวาร์ปเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือพวกสายไฟตามท้องถนน โดยใช้เทคนิคการหมุนตัวให้เป็นเกลียวแบบคลื่นแม่เหล็ก ว่าง่ายๆก็คือพี่แกเดินทางบนสายไฟฟ้าได้นั่นแหละ ทำให้พุ่งไปที่ไหนก็ได้ที่มีเสาไฟฟ้านะ ซึ่งมันจะเร็วกว่าปกติมากๆ จนมันแทบจะไม่ต่างจากการ teleport นั่นแหละ และเอาจริงๆเนี่ยในมังงะเกือบล่าสุดที่ผ่านมา เขายังจะมีร่างใหม่อีกนะครับ แต่ว่าผมว่ามันจะไกลไปหน่อย ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยก็ลองไปซื้อมังงะมาอ่านเองดีกว่านะ รับรองว่าทั้งความสนุกทั้งงานภาพเป็นงานชั้นครูระดับ สิบ เต็ม สิบ แน่นอน ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe ให้ผม เป็นกำลังใจให้มาเล่าเรื่องให้ฟังบ่อยๆ สุดท้ายเนี่ยรู้สึกยังไงกับคลิปนี้ หรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหน ถ้าไม่มีใครเล่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าเอง